ด้านภายในของบ้านน้ำจะ ซึมออกมาตามขอบพื้นกับผนังบ้าน สามารถซึมเข้ามาได้โดยรอบ ความสูงของพื้นจาก ถึงเพดานบ้านประมาณ 2.50 เมตร มีแผนว่าจะเพิ่ม เติมพื้นให้สูงขึ้น แต่ไม่ทราบว่าสามารถ จะกันน้ำรั่วซึมตรงขอบได้หรือไม่ และจะต้องทำอย่างไร ปัญหาพื้นฐานของบ้านก็คือ บ้านอยู่ต่ำกว่าระดับถนน นอกบ้าน ตามขอบก็จะมีน้ำซึมออกมา เหมือนว่าจะ ทำ พื้นข้างนอกให้เท่ากับถนน ตรงประมาณอิฐบล็อก ที่1ตรงนี้ก็จะมีน้ำซึมออกมา และบริเวณ โรงรถด้านนี้ก็จะมีน้ำซึมออกมาตามขอบ จะมีน้ำซึมออกมา อาคารด้านหลังตัวเรือนด้านหลังที่ต่อกับบ้าน เบนนี้จะมีน้ำซึมออกมา จะมีน้ำซึมออกมาได้ทั้งหมด ถ้าปรับ ถนน ให้เท่ากับหน้าบ้านก็จะปรับพื้นบริเวณนี้ด้วย ปรับบริเวณรถให้สูงเท่ากับหน้าบ้าน บ้านตอนนี้จะอยู่ต่ำกว่าระดับพื้นถนนนะฮะ มีแผนว่าจะเพิ่ม การปรับถนนเนี่ยจะสามารถเอาดินมาถมหรือว่าจะต้องมีเสาเข็ม ตรงนี้ก็ อยากจะถามด้วยครับว่าจะต้องทำยังไงครับ ตัวบ้านด้านนอกที่น้ำซึมออกมา และบริเวณโรงรถที่น้ำซึมออกมาได้ครับ ปัญหาสองข้อคือว่าแก้น้ำซึม ตาม ออกมาจากพื้นบ้านตรงขอบที่ติดกับตัวบ้านกับด้านทั้งด้านนอกและด้านใน แล้วก็การปรับ ถนนทางรถ ลงรถให้เท่ากับพื้น ซอยด้านหน้า ควรจะต้องทำอย่างไร ต้องใช้เสาเข็มหรือไม่ ครับขอบคุณครับ